ถามที่ที่ว่าตึกเนี่ยผมมาตลอดตอนนั้นยังเรียกสองมาเลยไม่ใช่มาปุ๊บ กันปั๊บมันเป็นไปไม่ได้แล้วหายหนีอะไรผมก็หนีคนอย่างผมเนี่ยสู้แต่สู้เลยเขาจะต้องการเงิน หลักฐานก็มีในแชทก็มีหมดอะมาหาเหมือนในตู้ เอ ที เอ็ม เลย
ขณะนี้ หกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ติดตามข่าวเช้า Workpoint นะครับ รับชมทางหน้าจอช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม และช่องทางออนไลน์ Facebook Live YouTube Live เข้าไปที่ข่าว Workpoint ยี่สิบสาม กรณีเรื่องของเณรแอจอมขมังเวท
ค่ะ
อันนี้เราต้องแบบฟังหูไว้หูแต่ละฝ่ายนะฮะ และดูเหมือนว่าตอนนี้กระแสสังคมเนี่ยตีกลับไปที่ฝ่ายหญิงแล้ว
อืม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตัวของฝ่ายหญิงชื่อว่านาเดียอายุ ยี่สิบห้า ออกมาแฉว่าตัวเองเนี่ย โดนของโดนคุณไสยแล้วก็ไปทำพิธีแก้คุณไสยกับเณรแอ แล้วปรากฏว่า ทำคุณไสยคือทำพิธีแก้คุณไสยเนี่ยเอาของออก เอาออกเอาออกอะไรต่างๆเนี่ยปรากฏกลายเป็นว่าของเข้า
สามปีของไม่ออกแต่ของเข้าเพิ่มอีก
ของเข้าเยอะกว่าเดิม แล้วอ้างบอกท้องเลยนะ
อ่า
ถึงขั้นท้องด้วยนะครับล่าสุดเณรแอก็เลยต้องออกมางัดหลักฐานโต้กลับ แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะ ทางตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบที่สำนักของเณรแอนะ สำนักของเณรแอเนี่ยอยู่ที่แถวแถวเขตดอนเมืองกรุงเทพนะครับ ก็ไปตรวจสอบเนี่ยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่พอจะเป็นหลักฐานอะไรต่างๆเพราะว่าทางฝ่ายหญิงเนี่ยนาเดียเธอก็ไปแจ้งความไว้แล้ว ที่สน.ดอนเมืองตั้งแต่วันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ ก็มีการเอาสิ่งของต่างๆไปตรวจสอบเนี่ยอย่างที่ทาอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสีผึ้งทาปากใช่ไหมเนี่ยมาทาปากแล้วจะทำให้ยังไงหยก
สีผึ้ง ก็จะพูดแล้วก็คนเชื่อ พูดไปใครก็หลง
เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำมันพรายอย่างเงี้ยเออ
น้ำมันพรายก็ดีดใส่ใครใครก็ละ อันนี้ความเชื่อนะ
อ่าตำรวจเอาไปดูนะฮะผงมวลสารนะเอาไปดูว่าเอ้ยมันมีอะไรต่างๆอะไรยังไงหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวจะมีการเชิญเณรแอเนี่ยไปสอบปากคำเพราะว่าก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกันอยู่นะครับนี่ไปตรวจสอบนะฮะตำรวจไปตรวจสอบดู
ค่ะ
นี่ทีนี้ เณรแอเมื่อวานนี้เดินสายชี้แจงคุณผู้ชมครับแล้วก็มาที่รายการคุยทะลุดราม่าช่อง Workpoint นะครับโดยบอกว่าโอ้โหนี่ตำรวจรับของขลังไปด้วยเหรอ
เออ
นะ
นั่นสีผึ้งใส่ใส่สีผึ้งใส่กระใส่กระเป๋าเสื้อแล้ว
คือตอนรับเนี่ยมันรับจากพระเลยนะ
<laughs>
พี่แป๊ะ
เออเออ
ถ้ารับของตำรวจเนี่ย อ่ะ ทีนี้อ่านนี่พระอาจารย์ออสวัดสายไหมวันก่อน
นี่
วันก่อนที่พระอาจารย์ออสให้คุณนาเดียดื่มน้ำมนต์ไงแล้วพระอาจารย์ออสบอกว่าดูแล้วไม่น่าจะโดนของอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
แต่ว่าเณรแอร์ในวันแรกกับกรณีคุณนาเดียนี่ปฏิเสธไม่ใช่เหรอพี่
ใช่
ปฏิเสธบอกไม่มีอะไรกัน ไม่เคยถอดเสื้อถอดผ้า ไม่มีเรื่องละเมิดทางเพศ
คือทีแรกทีแรกเณรแอร์เนี่ยที่ปฏิเสธไว้ก่อนเนี่ยเพราะไม่รู้ว่าคนร้องเนี่ยใครกันแน่อะไรยังไงเนี่ยทีนี้ตอนเมื่อวานนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยยอมรับ
อืม
อืม
ยอมรับว่าคบกัน
อืม
ครับ
แต่ไม่ได้แบบไปข่มขืนขืนใจอะไรต่างๆแถมตัวเขาเองเนี่ยโดนหลอกด้วยซ้ำแถมโดนนาเดียเนี่ยเอาเงินตั้งหลายครั้งแล้ว
อืม
เออล่าสุดเมื่อวานนี้ ปรากฏว่าเนี่ยมาออกรายการเนี่ยที่คุยทะลุดราม่ากับคุณปอเปี๊ยะนะ บอกว่าเนี่ย ไม่ใช่แค่ลูกศิษย์กันหรอกแต่ว่าชอบพอรักใคร่กันเลย จากการที่ว่านาเดียเนี่ยมาถอนคุณไสยแล้วก็มีการพูดคุยกันเป็นปีรู้จักปีหกสี่ ฝ่ายหญิงเองก็บอกกับผมบอกไม่มีใครหย่ากับผัวแล้ว ผมเนี่ยสงสารจนกระทั่งเกิดความรัก ไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศแต่อย่างใด นอกจากนี้เณรแอร์บอกว่าเนี่ยได้มีการเลี้ยงดูฝ่ายหญิงเพราะฝ่ายหญิงมักจะบอกว่าไม่มีเงินใช้ลักษณะดูอาการเหมือนคนสติไม่ดีก็เลยดูแลเช่าบ้านให้ฝ่ายหญิงอยู่ด้วยฝ่ายหญิงยังมีการส่งแชทข้อความมาบอกเลยว่าทั้งคิดถึงทั้งรักเณรแอร์และนี่ข้อความที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยเงินหนูหมดอ่าเดี๋ยวดูภาพเมื่อสักครู่นี้ เงินหนูหมดอันนี้ภาพบอกลุงคะหนูคิดถึง
พี่หัน ไม่รักหนู ถ้าดูจากวันที่
อ่า
ยี่สิบสอง ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ กลับมาหาหนูเร็วๆนะ วันนี้ให้อาหารปลาท่าน้ำนนท์ค่ะพี่หาน นี่อาหารนี่ชื่อจริงเอ็นแอร์นะ
อ่า ใช่หารรักษาจิตไง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อ่านี่ข้อความของเงิน
เงินหนูหมดทำไงคะ โอนให้หนู สองหมื่นเงินหนูหมดหนูจะเอาอะไรใช้อะไรกินเห็นใจหนูด้วย
ครับ
หนูอยากจะเอาไปเอาลูกในท้องออก
อ่า ครับ
ถึงแล้วหนูขอ หกหมื่น ก้อนสุดท้าย หนูจะไปปวีนา
อ่า
พี่ทำหนูท้องไม่รับผิดชอบ รับปากกับผู้กองสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วว่ารับ ก็เอาเงินให้หนูไม่ให้มีเรื่อง หนูขอเงินหนูไม่ไหว เหมือนกับพี่ชมัยพร อันนี้ปัญญาเก่านะคะ ที่เคยเอาเณรแอร์เข้าคุกมาก่อนนะนะ
ครับ
หนูเองก็ไม่ไหวเหมือนกับพี่ชมัยพร หนูขอจบที่ สองแสน
ขอจบที่สองแสน
ค่ะ
นี่นะฮะซึ่งเณรแอร์บอกนะครับบอกว่าเนี่ยเห็นไหมข้อความส่งมาขอเงินผมข้อความส่งมาบอกรักผมนะฮะแล้วก็นี่สลิปการโอนเงิน
ค่ะ
โดย กรณีที่ฝ่ายหญิงอ้างบอกท้องเนี่ยทางเณรแอร์ได้เอาหลักฐานใบรับรองแพทย์มายืนยันบอกว่าผมเป็นหมันผมจะไปทำผู้หญิงท้องได้ยังไง
อืม
อ่ะเดี๋ยวลองฟังหน่อย
มันเกิดความรักกันมากกว่าครับ คนเราไม่เกิดความรักจะยอมมานอนด้วยกันหรือ
พี่ทนาย
ถามจริงๆ
อืม
ถ้าไม่รักเขาจะจะยอมให้ผมไปอยู่เป็นปีเป็นเดือนแบบนั้นเลยหรือกี่ปีแล้วที่คบกับเขามานะฮะถ้าไม่รักไม่หาว่าข่มขืนเขาก็แค่ไม่เกินสามวันเจ็ดวันเขาตำรวจก็ต้องมาแล้ว ถ้าไปข่มขืนเขาอะ
อ๋อ
นะฮะเขาบอกว่าเราเป็นหมัน
เป็นหมันแบบยังไงอะแบบ
น้ำเชื้ออ่อนผมก็ไปพบแพทย์ผมก็ได้มีใบนั้นมายืนยันที่บอกให้เขาเนี่ยเจียวท้องได้ไงคุณไปท้องกับใครมาแค่นั้นผมก็รู้แล้วอะไรเป็นอะไร
ค่ะ แล้วไม่เลิกกับเขาไปล่ะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงอะ
ผมพยายามจะเลิกกับเขานะผมไม่เอาแล้ว พฤติการไม่ดี
แต่เห็นบอกตอนนี้ยังรักอยู่
รักก็รักอยู่ฮะ แต่เขาทำตัวไม่ดีเอง ผมจะรับไม่ได้ ทั้งรักทั้งแค้น ทั้งทั้งรักทั้งช้ำดีกว่าขอพูดเถอะฮะ มันเกิดความรัก
นี่นะครับเณรแอร์บอกตอนนี้ช้ำแล้วนะเออ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเณรแอร์ก็เอาหลักฐานเนี่ยมายืนยันนะฮะบอกว่าเนี่ยฝ่ายหญิงทำแบบนี้เนี่ยผมยอมรับว่าตอนนี้ก็ยังรักอยู่แต่ก็ช้ำด้วยนะครับผู้หญิงคนนี้เลียนแบบอดีตภรรยาผมนั่นแหละและจับได้ด้วยว่าสาวคนนี้เนี่ยไปแอบคบกับอดีตคนขับรถของผมเออนะครับนี่เณรแอร์แฉกลับด้วยนะ
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยมานะ
อืม
มาในลุคนี้เลยนะในในลุคของ ดูไม่เหมือนจอมขมังเวท
ไม่ได้ใส่เสื้อลายเสือลายอะไรมา
อ่า ครับ ขณะเดียวกันนะครับ เณรแอร์ก็ยังชี้แจงกรณีที่มีหญิงสาวอีกรายออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเณรแอร์มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับดาราหญิงชื่อดังหลายคนซึ่งเณรแอร์ก็ได้โต้กลับเรื่องนี้บอกไม่เคยพูดว่าเคยมีความสัมพันธ์กับดาราคนใดและไม่เคยเอ่ยชื่อหรือแอบอ้างใครทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยเตรียมเอาหลักฐานเพื่อจะฟ้องร้องหญิงสาวคนดังกล่าวที่ออกมาพูดทำให้เสียหายนะครับ ส่วนกรณีของนาเดียนั้นเณรแอร์ขอดูท่าทีของอีกฝ่ายก่อนถ้าหากว่ายังทำสิ่งใดให้เกิดผลเสียก็อาจจะฟ้องร้องกลับเช่นเดียวกัน เดี๋ยวลองฟังฮะ
ผมไม่เคยเอ่ยชื่อใครคนมาหาผมผมไม่เคยแอบแอบอ้างใครผมเดินได้ลำแข้งตัวเอง ถ้าคุณเชื่อคุณก็ มา ศรัทธาก็มา ไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องมาหาผม
กับน้องเขานี่คืออะไร
นะด้วยความรักมากกว่า
เป็นแฟนเลยไหม
เป็นแฟนกัน
หมดกับเขาไปเท่าไหร่
นะ ไม่เกินล้านบาท เรียกว่าอะไรอะไรก็กูอะ <laughs> โทษไอ้ตู้ทีเอ็มเคลื่อนที่อ่ะ
อืม อ่า
ถ้าพูดไม่มีหลักฐานเรื่องเรื่องลอย
อืม
ก็ต้องฟ้องแน่นอน
อ่า นอกจากนี้ครับเสมียนที่อยู่ในสำนักของเณรแอร์เองก็มีการเขาเรียกว่า คนที่เอาแชท ผู้หญิงบอกรักเณรแอร์เนี่ยมาแฉเนี่ยบอกว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยมาตีสนิทจากการที่ว่ามาทำพิธีแก้กรรมนั่นแหละแล้วก็เข้าหาเณรแอร์ตลอดหลังจากนั้นก็มีการตกลงคบหากันแล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง และหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปเริ่มจากการขอเงินที่ผิดสังเกตคือเปลี่ยนชื่อและรูปไลน์บ่อย
อันนี้คือฝั่งเณรแอร์ แล้วก็ฝั่งเสมียนในสำนักเณรแอร์
อ่า ครับ
ที่โต้กลับ แต่ผู้หญิงก็โต้กลับอีกทีนึงเหมือนกันนะคะ บอกว่าแชททั้งหมดเนี่ยปลอมค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นแชทที่ทำขึ้นมาไอ้ข้อความอะไรนี่ไม่เคยส่งไปหาเณรแอร์เลยนะอ้าวแล้วเรื่องโอนเงินอ่ะบอกอืมแต่เลขบัญชีเนี่ยเป็นของเธอจริงของคุณนาเดียจริงนะคะแต่ไม่เคยมียอดโอนถึงหลักแสนนะรวมถึงเรื่องบอกรักข่มขู่รีดไถทำแท้งไม่มีแล้วที่สำคัญไม่ได้ท้องไม่เคยบอกว่าท้อง
อืม ครับ
ก็รู้อยู่ตั้งแต่มีอะไรครั้งแรกด้วยกันแล้วว่าเณรแอร์เป็นหมัน
อืม
อ๋อเหรอมีอะไรกันแล้วก็รู้เลยว่าเขาเป็นหมันเหรอคะ
ไม่ทราบอะไร
ไอ้เรื่องเป็นหมันนี่มัน มันต้องตรวจป่ะพี่
ถามก่อนเหรอ
เออมันต้องตรวจก่อนไหม
พี่เป็นหมันหรือเปล่า
เออแต่ว่าเธอบอกว่ารู้ตั้งแต่ครั้งแรกที่นอนด้วยกันแล้วว่าเณรแอร์เป็นหมัน
เออ เหรอ
เรื่องที่ไปร้องเรียนมูลนิธิปวีนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องท้องนะเป็นเรื่องโดนหลอกให้มีเพศสัมพันธ์ต่างหากโดนหลอกให้มีอะไรกันโดยไม่ยินยอมว่าแบบนี้แล้วก็ยังมีการแฉเพิ่มบอกเณรแอร์เนี่ยเคยไปร่วมหลับนอนกับคนมีชื่อเสียงหลายคนแต่ส่วนตัวแล้วเธอเนี่ยก็รักเณรแอร์ในฐานะลูกศิษย์กับอาจารย์ไม่เคยคบไม่เคยเป็นผัวเป็นเมียไม่เคยมีความสัมพันธ์กับอดีตคนขับรถเณรแอร์ด้วย
อืม ครับ
แล้วก็บอกอีกว่าเคยเห็นเณรแอร์เนี่ยกินยาโรคประสาท
เอา
แต่เณรแอร์ก็พูดกลับไอ้คนที่กินยาเนี่ยผู้หญิง
เออ
นี่คือแฉกันไปแฉกันมานะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ยืนยันบอกว่ารู้กันทั่วว่าสาวคนนี้กับเณรแอร์มีความสัมพันธ์อะไรกัน
อ่าชาวบ้านรู้เหรอ
ส่วนกรณีสาวคนนี้ไปมีอะไรกับคนขับรถเณรแอร์หรือไม่ไม่ทราบแต่คาดว่าเณรแอร์รู้ก็เลยไล่คนขับรถออกไปแล้ว ส่วนฝ่ายหญิงก็ตามตอแยเณรแอร์อยู่ตลอด ชาวบ้านบอกว่าฝ่ายหญิงน่าจะเข้าข่ายแบล็กเมล
อืม
นี่นะ เรื่องนี้คุณผู้ชมครับ ฝ่ายหญิงเนี่ยเธอเนี่ยไปร้องกับเพจสายไหมต้องรอด
ค่ะ
โดยคุณเอกภพเหลืองประเสริฐวันก่อนที่พาไปที่วัดสายไหมไปหาพระอาจารย์ออสพาไปดื่มน้ำมนต์อ่ะจำได้ไหม
อืม
ล่าสุดเนี่ยคุณเอกภพได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าเท่าที่คุยดูกับสาวนาเดียแล้วเนี่ยนะฮะคาดว่าน่าจะมีอาการป่วยทางจิต
อ้าวเหรอ
เออ คาดว่าน่าจะมีอาการป่วยทางจิตเพราะมีความเชื่อมั่นว่าตัวเองถูกคุณไสย เขาก็เลยต้องพาไปหาพระอาจารย์ออสเพื่อทำให้สาวคนนี้เนี่ยรู้สึกดีขึ้น และพระอาจารย์ออสเองก็มีการสั่งสอนว่าอย่ายึดติดกับตัวเองมากไป มองว่ากรณีดังกล่าวผู้เสียหายควรได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี
เรากลายเป็นคนป่วยแล้วเหรอ
เอาเดี๋ยวลองฟังคุณเอกภพหน่อย
ทีนี้เราฟังแล้วเนี่ย ใจพี่นะพี่คิดว่าน้องเขาน่าจะป่วยเขาน่าจะต้องไปรักษาหมอแผนปัจจุบันมากกว่าแต่พอพอเราได้ถามเขาเขาก็ยืนยันว่าเขาถูกคุณไสยเข้าพี่ถึงได้เมื่อวานเนี้ยก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาท่านพระอาจารย์ออสวัดสายไหม
ค่ะ อา
บอกว่าพระอาจารย์พระอาจารย์ช่วยช่วยดูให้หน่อยเพราะว่าเขายังยืนยันว่าเขาถูกเขาถูกของมนต์ดำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่เลยต้องไปหาพระอาจารย์ออสจริงๆเมื่อวานนี้พี่จะพาไปโรงพยาบาลก่อนนะให้หมอแผนปัจจุบันรักษาแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาเขาคิดว่าตอนนี้เขายังถูก คุณไสยอยู่ก็เลยพาไปหาท่านพระอาจารย์ออสคือเรามองว่าเขามีพฤติกรรมเหมือนจิตอ่อนด้อยอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องต้องให้เขาเนี่ยไปรักษากับหมอแผนปัจจุบันจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเขายังคงมีความเชื่อว่าเขาถูกคุณไสยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เลยกังวลว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปแล้วเขาก็จะไปไปพึ่งหมอดูอะไรที่อื่นต่อไปอีกอย่างเงี้ยครับก็เลยแนะนำเขาคงต้องใช่คงต้องให้เขาไปรักษาหมอแผนปัจจุบันดีที่สุดนะครับทีนี้เราฟังแล้วเนี่ย
เดี๋ยวโดนหลอกอีก
อืมนี่นะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ทางทนายความเดชาเนี่ยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยเอาความเท็จเนี่ยไปแจ้งกับอีกฝ่ายหนึ่งนะ
อืม
มันก็เข้าข่ายแจ้งเท็จได้เลยนะ หมายความว่าเนี่ยอันนี้มันต้องมีการพิสูจน์กันนะ การข่มขืนเนี่ยจริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะหรือสมยอม แล้วก็เรื่องต่างๆที่มีการกล่าวหากันเนี่ยนะครับ ส่วน พระ ที่ออกมาพูดในประเด็นนี้
พระพยอมค่ะ
ครับ
นักข่าวก็เดินทางไปหาท่านนะนะ ก็คือไปขอความคิดเห็นนะนะคะ พระพยอมเนี่ยท่านก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นกลลวงตามสันดานของเณรแอที่ทำมาแล้วหลายปีนี่ก็ไม่ใช่รายแรก พระอาจารย์พยอมยังบอกด้วยว่าข้างวัดเนี่ยก็มีหนึ่งคนเนี่ยผัวไปมีเมียน้อยก็จ้างเณรแอทำเสน่ห์ให้ผัวกลับมาแต่ดันได้เณรแอเป็นผัวเพิ่มอีกคน
เอา
ทำมาเป็นประจำทำซ้ำๆทำบ่อยๆช่วงติดคุกคดีเป็นร้อยไม่รู้ออกมาได้ยังไงอยากฝากถึงญาติโยมผู้หญิงหลายคนหมอมีเสน่ห์หมอทำเสน่ห์เนี่ยมีโอกาสที่ เหยื่อจะเสียเนื้อเสียตัวมีมากใครที่ยังเชื่อสายมูเนี่ยอาจจะกลายเป็นเหยื่อไปเรื่อยๆขอเตือนว่าอย่าหลวมตัวอย่าเผลอเชื่อใจอะไรใครง่ายๆควรจะมีคนไปด้วยไปคนเดียวมันอันตรายอันนี้ก็คงจะไม่ได้ฝากเฉพาะแค่กับเคสไปทำอะไรกับเณรแอร์นะเออ
อืม
อืม
กับทุกๆทุกๆอย่างทุกอย่างอะค่ะทุกเคสทุกสำนักอะเออ
ครับ อ่ะ
<laughs> ตอนนี้แฉไปแฉมาก็
ดู
ครับ
อุตลุดเลย
ภาพนี้ดูภาพนี้นะ
ทำไมฮะ
สีพึ่งแก้ปวดหัว
รูปปากนะรูปปากเออ
โอ้
ลูบปากเสร็จแล้วก็ขมับนวดต่อปวดหัว
รูปปากใช่ใช่ใช่ บ้านผมเขาเรียกว่าสีนวด
เหมือน
นะ
นวดขมับนี่ต้องเป็นยาหม่องป่ะเอามานวดขมับ
เออเนี่ยอาจจะเป็นยาดมหอมๆเลยก็ได้
เออ เหรอ
ค่ะ
แต่ภาพมันดูเออนะ
พี่แป๊ะจะไม่ออกความเห็นอะไรสักคำสองคำเลยเห็นนั่งเงียบเลยเนี่ย นะ
คือผมเนี่ยดูเณรแอร์มาตั้งแต่ปีสามเจ็ดเนี่ย
เออ
ไอตอนนั้นเนี่ยนะ
ตอนที่ย่างเด็กนะ
ใช่ใช่ใช่ดูมาตลอดตอนนั้นเนี่ยนะจนกระทั่งเนี่ยเณรแอร์เนี่ยถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิง
เออ ครับ
ตอนนั้นถูกศาลจำคุกนี่หนึ่งร้อยปีนะ
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบห้ากระทงกระทงละสี่ปี
แต่ติดจริงเก้าปีเก้าเดือน
ครับ
ติดจริงก็อย่างที่ว่าติดไม่เกินยี่สิบแต่ว่าติดจริงก็อย่างที่ว่าเนี่ยออกมานะออกมาปั๊บเนี่ยเณรแอร์เป็นคนที่พูดจาเขาเรียกว่าเป็นคนพูดจาแพรวๆนะฮะแล้วก็สนุกสนาน
ครับ อืม
นะฮะมีบางช่วงบางจังหวะที่ไปแปลงตัวเขาเรียกว่าแต่งตัวเหมือนกับไมเคิลแจ็คสัน
โอ้
เออเนี่ยฮะไมเคิลแจ็คสันจำได้ไหมไมเคิลแจ็คสัน
เขาจะเปลี่ยน character
เปลี่ยน character เป็นคนพูดจาแบบแพรว
แต่สุดท้ายก็กลับมาเป็น
ครับ
ๆใช่
นุ่งผ้าลายเสือเหมือนเดิม
แล้วก็ไปประกอบเขาเรียกว่าไปทำเรื่องของไอ้เนี่ย ดูดวงรับดูดวงใครที่เป็นเจอคุณไสยเนี่ย
อา
ทำเสน่ห์
ครับ
ทำเสน่ห์
เห็นบอกมีนู่น ดังไปถึงเมืองจีนเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไต้หวงไต้หวัน
มีคน
อะไรอย่างเงี้ย
มีคนซื้อของขลังเณรแอสี่ล้าน
อา เออ
คนจีนอ่ะ
สมัยก่อนนะ
ครับ
ที่สระบุรีนะที่หนองโดนนี่นะบ้านนี่นะ
อืม
มีบ้านที่เป็นบริวารเจ็ดหลังนะ
โอ้โฮ
ตอนนั้นร่ำรวยมาก
ตอนหลังโดน โอ้มีเงินสามสิบล้าน
ครับ
ร่ำรวยมากเลยแต่ว่าทั้งหมดจะถูกปปงได้ยึดทรัพย์ไป
เออ อ๋อ
แต่ออกจากออกจากตารางมาปั๊บเนี่ยนะครับก็มันยังมาทำอาชีพนี้อีกเพราะว่าอะไรไหมมีคนเชื่อมันสร้างรายได้
ครับ ใชๆอา
เออมัน่สร้างรายได้แล้วก็มีคนเนี่ยไปแอบไปอิงเยอะแยะไปหมดเลยทั้งหญิงทั้งชายที่ว่าเนี่ย
ครับ แล้วยังไงต่อ?
นี่ก็อย่าให้พูดไงถ้าพูดแล้วมันเยอะแบบเนี้ยเออยังมีอีกเยอะเลยเรื่องเณรแอเนี่ย
ประวัติยาว
<laughs> ยาวยาวเหยียดเลย
ค่ะ
ยาวเหยียดเลย
แต่ครั้งนี้ต้องรอพิสูจน์ต่อใครถูกใครผิดนะ
อา เรื่องนี้ต้องบอกว่ากระแสก็ตีกลับไปที่ฝ่ายหญิงด้วยเหมือนกันนะ
เออ
ครับ
ที่ชื่อนาเดียเนี่ย
ก็ ค่ะ คือ คือตั้งแต่วันแรกที่รายงานอ่ะ หลายคนก็สงสัยแล้วว่าโดนหลอกที่สามปีเลยเหรอ
ครับ
โดนหลอกมีอะไรด้วยกันเนี่ย สามปีเลยเหรอ
อืม
เออ ก็นั่นแหละค่ะ